โอ้ย เดี๋ยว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  ไอ้มึงยังนอนอยู่อีกเหรอ เฉียบ ก่อนจะเข้ารายการเฉียบเนี่ยพาท่านผู้ชมไปดูเกมที่มาแรงที่สุดแห่งปีฮะ Honkai Star Rail เกม อาร์ พี จี Fantasy นะครับผมเล่นฟรีได้แล้วคุณผู้ชมเกมใหม่ล่าสุดนะครับจาก HoYoverse ครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกับเกม Genshin Impact ชวนเพื่อนๆนะครับผมมาร่วมผจญภัยในกาแล็กซี่นะครับสวมบทบาทเป็นผู้บุกเบิกออกสำรวจโลกต่างๆในจักรวาลฮะเพื่อนๆเนี่ยจะได้พบกับประสบการณ์เกม Turn-Based แบบใหม่ครับนอกจากจะเล่นง่ายแล้วนะครับผมยังมีระบบการวางกลยุทธ์ที่ง่ายและน่าเล่นด้วยคุณผู้ชมมีตัวละครให้เราเลือกเล่นมากกว่า สามสิบ ตัวละครครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีบุคลิกมีเรื่องราวและมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปครับสัมผัสประสบการณ์แนวกึ่ง Open World แบบจัดเต็มครับตามหาหีบสมบัติไขปริศนาค้นหาเรื่องราวต่างๆของ เอ็น พี ซี ไขความลับของโลกและมีอีกหลายสิ่งครับที่รอท่านผู้ชมไปสำรวจฮะสามารถเล่นได้ใน พี ซี นะครับมือถือ iPad เล่นได้หมดคุณผู้ชมและสิ้นปีนี้ พี ห้า มาแล้วครับทุกบัญชีเนี่ยเล่นร่วมกันได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้ครับยังมี patch อัปเดต หนึ่งจุดสอง อีกด้วยเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมของเซียนโจหลัวฝูจะดำเนินมาถึงตอนจบอันยิ่งใหญ่ครับกองกำลังต่างๆสลับซับซ้อนสงครามใหญ่ปะทุขึ้นมาเพลิดเพลินไปกับสุดยอดเนื้อเรื่องแอนิเมชันท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เดินทางผ่านแดนสนธยาต่างๆฮะ มาพูดถึงการอัปเดตแผนที่ใหม่เพิ่ม สอง ที่คุณผู้ชม Alchemy Commission และ Scale g o g Waterscape นอกจากนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกสนุกครับ Monster และกิจกรรม login อีก เจ็ด วันท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรี สิบ ใบ และนี่ครับตัวละคร Limited ห้า ดาวครับคาฟกาต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมมากๆในเกมนะครับเธอมีความสามารถที่น่ากลัวและแข็งแกร่งอย่างการใช้คำพูดควบคุมผู้อื่นได้และแน่นอนครับเธอคือนักฆ่าผู้เยือกเย็นซึ่งเป็นหนึ่งในคนร้ายที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ที่สุดในจักรวาลนะการต่อสู้ของคาฟกาเนี่ยนะครับเธอจะใช้ดาบคาตานะครับและปืนกลมือในการโจมตีศัตรูหลังจากเพื่อนร่วมทีมทำการโจมตีเธอจะโจมตีตามทันทีครับท่าไม้ตายของเธอเนี่ยจะสร้าง damage สายฟ้าให้กับศัตรูทั้งหมดและมีโอกาสนะครับที่จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะไฟช็อตอีกด้วยอีกทั้ง skill และพรสวรรค์ของเธอเนี่ยนะครับทำให้เธอเนี่ยปล่อย damage ต่อเนื่องที่เพื่อนสร้างขึ้นได้อีกด้วยดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันคุณผู้ชมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับและโค้ดที่ขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยใส่โค้ดไปเพื่อนๆจะได้รับ ห้าสิบ Stellar Jade ครับมาท่องจักรวาลไปด้วยกันฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ อี พี สองหนึ่งสี่ปรบมือครับ วันนี้เนี่ยเสียงดีขึ้นแล้วนะเมื่อวานเนี่ยผมถ่ายรายการพักสมองไปนะครับเสียงเนี่ยเป็นเป็ดเลยพูดจาแบบ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูพรุ่งนี้เหมือนเป็ดมานั่งเปิดรายการนะฮะ ไม่ใช่นั้นเป็ดนะฮะไอ้นั่นมันผู้ชายเจ้าชู้อะ มาเริ่มกันดีกว่า part นี้คลิปวิดีโอเยอะด้วยมีทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram เหมือนเดิมชื่นชอบคนไหนก็ตามไป follow ตามไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับไป อืมอยากได้มึงก็เอาไปเลย <laughs> เอาไปเลย มึงเอาไปเลยแม่งดึงไม่เอาทรงเลยฮะ โอ้โหดูดูดึงดูดึงเอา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 ไปเลยเอาไปเลย แล้วประเด็นคือแม่งทำมือเอาด้วยนะ ดูมันทำมือดูมันทำมือดิ เอามามามา เฉียบ เฉียบอ่ะมันเอานะ อย่าทำเป็นเล่นนะ เออเฮ้ยฟุตบอลเยอะเว้ย อย่า ฮ่า เดี๋ยวเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น มึงเก่งไว้หนุ่ม หันไปแอคใส่แม่ฮะแม่ดูอยู่ หนูเก่งไหมแม่ เรียบร้อยเข้าโกไปเลย เออ เออดีว่ะ เฉียบ เฉียบฮะดีดีดีชอบนะ ฮะ ไอ้ สรรหาธรรมมา ชอบ จากบูกติฮะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เลย เมืองนอกอ่ะเขาเกรียนกว่าเมืองไทยอีกนะผมจะบอกให้นะเวลาไปนั่งดูคลิปวิดีโอต่างชาติอ่ะโอ้โหแบบปั่นๆทั้งนั้นนะคอมเมนต์นะ เฉียบ เฉียบ เฉียบอะมันมีคลิปหนึ่งเป็นของคุณยายผมดูนานมากแล้วเป็น Happy Birthday คุณยายอายุเยอะอะประมาณร้อยสิบห้าคือแบบก็ผอมมันเนอะก็รับเค้กจากลูกหลานเงี้ยและในคอมเมนต์ก็เป็นฝรั่งอ่ะส่งมีเป็นกระดูกเต้นได้ฮะ กูจะรู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ ลงหน้าหน้าทองปังจริงออกทีวีทุกช่อง
นี่มันลงหน้าหน้าทองนะคะ คือ
เขาเขา
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ
เขา ฮะเขาลงหน้าหน้าทองกันอย่างนี้เหรอ
เที่ยงคืนนะ เวลานี้เรียกแก๊ป
ฮะใครจะกล้ารับครับ
หมาก็จะเห่าด้วย
ฮะ ฮะ อันนี้พี่เจนเขียนว่าต่อจากคลิปนี้ค่ะ
มันมืดนะเอาตรงอันนี้นี่พูดจริงๆนะ
ฮะ มีแท็กซี่รับด้วย
นะก็ต้องตกใจก่อนนะก่อนอื่นนี่ ไอ้ตรงนี้ถูกแล้ว
เออคุณลุงแท็กซี่ครับคือล้างไม่ได้ฮะยังไม่ซึมเข้าเลย อ่ะใครกำลังหาอยู่อ่ะตามไปโดนกันได้ฮะคุณแม่ไก่แจ้ฮะ <laughs> นานาทอง เฉียบ เฉียบฮะไม่ไหวว่ะผมไม่ไหวว่ะ <laughs> ผมไม่ไหวว่ะ
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
มีกินมีใช้ฮะ
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
พริกน้ำปลาฮะ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะเป็นไงล่ะมีกินมีใช้ไหมฮะ โชคดีเหลือเกิน ที่ผมไม่ได้เลือกพรรคเนี้ยไม่งั้นนะกูจุกอกหลังๆให้แถลงข่าวแต่ละทีโอ้โห เดี๋ยวก็บอกเป็นเทคนิคหาเสียงมั่งอะไรมั่งพูดเนี่ยไม่ได้แคร์ประชาชนเลยโอ้ ฮะ
N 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 N
ฮะ
เอาอีก
ฮะ เออ เลื่อยยี่ห้อนี้ไม่เปลืองน้ำมันนะแต่มันเจ็บคอฮะ หนูไม่ต้องรีบซ้อมก็ได้ลูกตัดหญ้าสักยี่สิบมาลูกเดี๋ยวหนูได้ทดลองงานจริงเลย เฉียบ เฉียบอะมันทำให้ผมไม่นึกถึงคลิปวิดีโอนั้นนะแค่ขยับนิ้วก็ได้เงิน ผมจะรั่วผมพยายามไม่กดเข้าไปดูนะไอ้เนี้ยคือ เอาสารภาพตามตรงเลยผมดูบ่อยมากแชทโลกกาลิน่าอันดอร์เนี่ยคือ เอาหน่อยอะ
เฮ้ยเสียมารยาทไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัส
ถ้าถามผมนะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยผมดูคลิปวิดีโอไหนบ่อยที่สุดนะแฮชแท็กกาลิน่าอันดอร์ <laughs> ผมดูบ่อยมากดูจนมันเด้งขึ้นฟีดอะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันหมอนวดที่นี่รุนแรงมาก ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ฮะผิดฮะ กูเอะใจตั้งแต่เสียงรูดซิปแล้ว เฉียบ เฉียบอะดี ดีต่อไป เกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ นวดแพทย์แผนจีนแน่นอนอ่ะมีแทงเข็มซะด้วย ผิด เข็มอะไรจะหัวทู่ฮะ เฮ้ย แอร์มีน้ำหยดออกมาทำไงดีครับ โอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยมึงยังนอนอยู่อีกเหรอ วิ่ง วิ่งมึงยังชิว อันตรายเฉียบโอ้ยมีเวลามาถ่ายคลิปทำมีมอีกโถ โอ้ใครวะ
สว ปิดสวิตช์สามปอ
ฮะ
คนไทย จะมีกินมีใช้
ฮะ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกันค่ะ
ตอแบฮะ เฉียบ เฉียบว่านักการเมืองนี่ก็สุดจริงนะยุคนี้สมัยนี้นะครับก็อย่างว่าลิ้นมันไม่มีกระดูก มันจะพลิกยังไงก็ได้
真的很小的，每餐就吃一小碗米饭就够了。
ฮะ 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 เดี๋ยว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  มึงเอาให้ใครกินเนี่ย
嘿嘿，我饭量真的很小的，每餐就吃一小碗米饭就够了。
ทำไม ฮะลูกมึงสูงห้าเมตรเหรอ แล้วมันต่อขึ้นสูงขนาดนั้นมาทำได้ยังไงวะนั่น เจี๊ยบสูงไป เมื่อมีคนถามว่าทำไมอาบน้ำนานจัง อืม มึงก็ว่างเนอะ ทำหน้าตากูต้องกินแล้วนะ เจี๊ยบ เบาเบาเบา น้ำมันร้อนเหรอ อะไรวะเนี่ย วันวันพันกว่าเรื่องกูเนี่ย เจี๊ยบ อันนี้ผมไม่รู้นะเขามีพิธีกรรมหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหมว่าแต่เขาปิมบ้านเราเนี่ยโอ้โห เวลามีงานไหว้ครูกันทีนะ พื้นที่สั่น
คุย
ปั่นสล็อตเราได้
เศษอาหารกินทุกวันประทังชีวะ คุยขยะหาเศษอาหาร
มึงต้อง
กินทุกวันประทังชีวะ
เลิกได้ก็เลิกนะฮะ นะเลิกได้ก็เลิกห้ามปามห้ามใจตัวเอง เฉียบ เฉียบ ไร โอ้ อ๋อ อ๋อ โอ้โห อือหือ สัตว์เปรี้ยวปากเลย กูอยากลองสักครั้งจริงๆเลย เฉียบเฉียบ เฉียบอะ เสียดายด้วยนะมันติดอยู่ตรงซอกนิ้วอะปาดให้ฮะ มันได้ใจลูกค้าจริงๆ อุ้ยแมวเหรอ ฮะ อยากกัดคอ เนี่ยกัดค้างได้ไหมเนี่ย แปะไว้สักเฉียบ เหล้าขาวบวกเบียร์ดื่มรวมกันอันตรายแค่ไหนรู้ไหม ทำไมอ่ะ หรอ มึงดูชีวิตกูได้ จริงโคตรอันตรายเลย เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะแม่งมีแว่นจุลทรรศน์กูนึกว่าจะจริงจังไอ้เวน
ครับว่าน้องอะเซ็กซี่ แต่น้องรู้หรือยังครับว่าพี่อะเซ็กจัด
ฮะ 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 ผู้กองต้นกล้า โอ้โห
ยอมรับนะครับว่าน้องอะเซ็กซี่ แต่น้องรู้หรือยังครับว่าพี่อะเซ็กจัด
บุงกามแล้วพักเนี้ยผู้ก อง โธ่ผู้กอง เฉียบ เฉียบอ่ะกูจะรั่วโม กูจะรั่วตามนี้นะพักพวก
เวลาอกหักแล้วมันเจ็บไหม
เจ็บ
แล้วเวลาอกหักทำอะไรกัน
ว้า ใครๆเขาก็ชักกันบ้าง ไอ้พวกกูไม่ไหวกูไม่ไหวหมด แม่ง หลอกให้กูหลงกลพูดตาม ฮ่าเฉียบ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  เฉียบอะสู้ๆไว้พี่ชาย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องปริมคุง
ขออนุญาตเสียงพี่เหมือนพี่ PRIMKUNG เลย
พักสมองกับน้องปริม
ฮะ
เฉียบ
ฮะ นี่กลัว กลัวเหมือนการลินมากกว่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
จริงเหรอเสียงผมเป็นอย่างนี้เหรอ จริงเหรอ สวัสดีครับพี่การลิน เห็นไหมมีคนคิดเป็นผมเห็นไหมล่ะ กูไม่สักเฉียบ ล้อเลียนกู งอน เดี๋ยวมันจะเป็นสามชาป่ะ ไอ้ผู้ป่าไม่เอาแล้วมัน โอ้โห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  นรกก็แค่เอื้อมมา เฉียบ เฉียบอะมึงไม่ต้องห่วงหรอกถ้ากูลงอะมึงหวังว่ามึงจะรอดเหรอกูไม่ยอมลงแต่เพียงลำพังหรอกนะเถอะฮะ เดี๋ยวว้าว โรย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 เดินไปเลยอย่าละ กูนึกว่าชุดพื้นเมืองฮะ หนัก หนักมาก เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะ ตา
เออวันนี้วันเกิดอะอว้ยพรหน่อยดิ
มาอีกแล ว
สักที
ไปตายซะอีนุสลายหน้า
ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับ
ไอ้เหี้ยกะลีเห็นที่แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ไปด่าเขาทำไมอ่ะ
เบาๆได้นะไอ้เหี้ย
อนุสรามึงอยากเป่าเค้กหรือมึงอยากโดนเป่ากบาลฮะ
เยี่ยมคนนักเลง
พี่พี่ครับผมถามหน่อยครับพี่พี่ทำเสียงหล่อทำนะครับ
นุสลามันไปตายจริงหรือเปล่าวะไอ้แม่งเงียบไปแล้วอ่ะ
ไอเกมนี้ผมบอกเลยนะจิตไม่แข็งอย่าโหลดมาเล่น สังคมแม่งเถื่อนจัดเลย เฉียบ เฉียบอะแต่เขามันเถื่อนจริงคุณผู้ชม ผมนั่งดูบ่อย
ฮัลโหลครับพี่ผมเปิดฝาขวดน้ำไม่ได้พี่มันเปิดขวดน้ำยังไงครับพี่เกมเนี่ยผมหิวน้ำครับพี่
คอมโบ
กูเปิดน้ำไม่เป็นเหมือนกันจะเปิดหน้ามึงได้นะ
นักเลงแม่งเดินชนไหลกันเลย ไม่ไหวแล้ว เฉียบ ไม่ไหวแล้วพอแล้ว พอแล้ว มาอีกแล้ว
เกมนี้มันกินอาหารยังไงหรอคะ
เสียงน่ารักจังครับ ขอเซฟว่าวนะครับ
ไอ้โบ ไอ้โบ
เกมนี้มันกินอาหารยังไงหรอคะ
เสียงน่ารักจังครับ ขอเซฟว่าวนะครับ
เถื่อนนะ โคตรเถื่อน โคตรเถื่อนแม่งเถื่อนจัดนะ เฉียบ เฉียบ อุ้ย อะไรเนี่ยคนดู เฉียบ เฉียบป่ะพอ พอแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ไม่ไหวจริงๆแล้ว มีอีกสองคลิปนะโอ้โหไม่ไหวแล้ว ก็ นั่นแหละนะครับพักได้ว่า ชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สั่งเพื่อกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป เฮ้ย